Go away! Go away! Go away! มาแอบกิน แอบกินจนจะหมดอยู่แล้ว มากค่ะ อันนี้อันเก็บไปบ้างแล้วนะคะ ที่ต้นนี้ไม่ถูกแดดนะคะ มันก็ยังสีเขียวอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าต้นเล็กๆแค่นี้จะเก็บได้เยอะแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auntra Channel นะคะ วันนี้อันอยู่หลังบ้านนะคะ อันจะพามาเก็บมะยมฝรั่งนะคะ หรือเรียก Gooseberry นะคะ ส่วนมากถ้าทุกคนเคยติดตามยูทูบเบอร์นะคะ ต่างๆที่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะส่วนมากทางยุโรปนะคะ เขาจะมีเยอะ ที่อเมริกาก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยนิยมปลูกหรือว่ารู้จักกันนะคะ เดี๋ยววันนี้อันจะพาไปเก็บนะคะ ปีที่แล้วในคลิปเก็บมะยมฝรั่งนะคะ ของช่องอันก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนั้นอันเก็บมันยังไม่สุกนะคะ ปีนี้มันอันปล่อยให้มันสุกนะคะ อันพาทุกคนมาเก็บนะคะ ตอนที่มันสุกแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ เดี๋ยวอันจะหันหน้ากล้องไปให้ดูนะคะว่าต้นใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ดกขนาดไหนนะคะ ถ้าอันหันหน้ากล้องไปอาจจะดกน้อยลง เพราะว่านกเยอะนะคะ นกเริ่มมากินนะคะ อันก็จะมีหัวคลิปนะคะ ที่อันลงไปเห็นลูกสาวกับหนูวิ่งไล่นกกันนะคะ ไล่นกที่มากินมะยมฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจะยังไงอันจะหันหน้ากล้องไปให้ดูนะคะ มากค่ะ อันนี้อันเก็บไปบ้างแล้วนะคะ ที่ต้นนี้ไม่ถูกแดดนะคะ มันก็ยังสีเขียวอยู่ แต่ว่าถ้าอันที่มันโดนแดดนะคะ มันก็จะสุกเร็วนะคะ ก็จะเป็นสีม่วง เดี๋ยววันนี้จะพาแม็กกี้มาเก็บนะคะ อันนี้มันถ้ามันอยู่ในฝั่งร่มนะคะ มันก็จะยังสีเขียวอยู่นะคะ นี่มันไม่โดนแดดนะคะ มันจะสีเขียว แต่ฝั่งที่โดนแดดชัดๆ ก็จะเป็นสีออกม่วงๆนะคะ จะให้ดู ดกมาก
Do you know where I found the roly poly?
อันชอบกินประมาณเนี้ย
Do you know where I found that roly poly?
I don't know, honey.
I found it right here. The giant one.
ส่วนอันนี้สีเขียวที่ยังไม่สุกมากนะคะ มันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ผลไม้อันเนี้ย ว่าอร่อย ถามว่าเก็บง่ายไหม ก็เก็บง่ายนะคะ ง่ายอยู่ เก็บอย่างนี้ ว้าย ใบร่วง ได้ใบมาด้วย ปีนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ อเมริกา ทำอะไรอะลูกทำไมเสียงดังจังเลยอะ อากาศร้อนแบบปกตินะคะ ที่เมืองอันอยู่นะคะ อเมริกาเนี่ย อากาศจะประมาณแบบ เขาเรียกอะไรอะ ปีหนึ่งปีหนึ่งร้อนประมาณแบบ 40 องศาบ้านเรานะคะ ประมาณวันสองวันก็จะประมาณลงมาประมาณ 26 27 28อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ปีนี้นะคะ ร้อนแบบ ร้อนมาแบบ 40 องศา โอ้40 38 36 40 41อย่างเงี้ยมาประมาณ 3 อาทิตย์แล้วค่ะ จะเดือนหนึ่งแล้วค่ะแบบไม่ตั้งแต่อยู่อเมริกามา ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เสียดายนะคะ เวลาเด็ดมันแบบยอดมันหัก ร้อนมากปีนี้ร้อนมาก ร้อนแบบ แล้วที่นี่นะคะ ร้อนแบบ เมืองที่อันอยู่มันจะเป็นเมืองอากาศแห้งนะคะ ร้อนร้อนแบบแห้งๆร้อนแบบอธิบายไม่ถูกอะค่ะ มันไม่มีเหงื่อประมาณเนี้ย นกมันกลับมานะคะ ไม่ได้หันหน้ากล้องให้ไปดูนะคะ นกมันกลับมาหาต้นนี้นะคะ เพราะอันยกมาไว้ที่นี่นะ
Mommy, look! Mommy, I just made a little tree for him.
โอ้ cool
I made a little tree for him to climb on.
เนี่ยค่ะ อันเก็บเมื่อกี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ เนี่ย อันลูกชอบลูกประมาณนี้ค่ะ อันว่ามันอร่อย ดูพวงนี้สิคะ ดกมากอะ <laughs> พวงนี้แบบอ้ายน้ำปักกิ่งนี้แบบดกมากค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวน้ำเล็กๆ น้ำห่างๆ แต่ว่า อื้อหือ ตรงนี้มันเหมือนอันพูดไปนะคะ มันไม่โดนแดดนะคะ เพราะว่าอันเอากระถางไปวางไว้ข้างต้นดอกไม้นะคะ ต้นดอกไม้นั้นก็จะมีใบเยอะ มันก็เหมือนปกคลุมอะตรงนั้นมันก็เลยไม่โดนแดด ส่วนตรงนี้โดนแดดนะคะ มันก็จะเป็นสีนี้ อันหันฝั่งที่มันสุกมาให้ดูนะคะ ถ้ากิ่งไหนมันดกมากมันก็ลูกไม่ใหญ่นะคะ
I'm gonna go get some water for the cricket.
I don't think they need it, honey.
No, to drink. Like, I'm gonna go.
อันนี้มันห่างนะคะ ที่จริงมันดกนะตรงนี้ แต่หนูมาเก็บบ้างนกกินบ้างนะคะ ตรงนี้ลูก ลูกใหญ่ๆหมดแล้ว สงสารคนไทยบ้านเราเนาะ รัฐบาลไม่รู้ทำอะไรอยู่ คนติดโควิดแล้วโควิดบ้านเราทำไมเป็นแรงขนาดนี้ รัฐบาลมัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ค่ะ วันนี้อันจะมาตอบคำถามคำถามหนึ่งนะคะ ว่าทำไมไม่ค่อยมีสามีในคลิปวิดีโอเลยที่อันลงไปในปีนี้นะคะ เพราะว่าต้นปีนะคะ อันไปเมืองไทยเนาะประมาณเกือบ3เดือนนะคะ อันเพิ่งกลับมาประมาณเดือนเมษานะคะ แล้วก็ทำไมนะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้ปีนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเขาลงวิดีโอนะคะ ก็มีเหตุผลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันจะมาตอบคำถามนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่อยู่ในคอมเมนต์ของวิดีโอเจอบ่อยมากค่ะคำถามนี้ แล้วก็มีคำถามอื่นๆเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังอันจะมาทำ Q&A นะคะ ตอบคำถามนะคะ ถ้าอันมีโอกาสนะคะ วันนี้อันจะมาตอบแค่คำถามคำถามหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ คือเขาทำงานนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่อันถ่ายทำส่วนมากก็จะเป็นเวลาที่ อันเลี้ยงลูกอย่างนี้นะคะ เหมือนเวลาเนี้ยทุ่มกว่าๆแล้วค่ะเขาขึ้นไปนอนแล้วนะคะ เพราะว่าเขาตื่นไปทำงานตี 3นะคะ เลิกประมาณเที่ยงหรือบ่าย 1บ่าย 2แล้วแต่วันนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยได้อยู่ในกล้องเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็มีนะคะ ช่วงเมื่อปีที่แล้วนะคะ คลิปเก่าๆก็จะมีแฟนเยอะนะคะ ช่วงนั้นที่เขาทำงานแบบ
Go away.
มาเก็บไปคุยไปดีกว่า เมื่อกี้ลูกสาวกวนนะคะ อันก็เลยปิดการคุยไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเป็นสามีนะคะ ก็จะมีแบบคลิปเมื่อปีที่แล้วนะคะ สามีจะอยู่ในหลายคลิปเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นแม็กกี้ I talking เพราะว่าสามีเขาทำงานเวลาปกตินะคะ แต่ปีนี้เขาเปลี่ยนเวลาทำงานนะคะ เปลี่ยนบริษัทด้วยแหละ เปลี่ยนงานใหม่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วส่วนมากก็เป็นเวลาที่อันออกไปแบบเขาออกไปทำงานนะคะ อันอยู่กับบ้านอันก็ทำคลิปกับลูกอะไรเงี้ย หรือเวลาที่อันทำคลิปก็จะเป็นเวลาที่อันอยู่คนเดียวเป็นบางครั้ง เพราะว่าบางทีลูกเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเราทุกครั้งใช่ไหมคะ เด็ก 4-5 ขวบเนาะ เราจะไปบังคับให้เขาทำมันก็ไม่ได้ ก็ต้องใช้ความเต็มใจของเขาอะไรเงี้ย อันเก็บใกล้จะหมดแล้วนะคะ หนาม <laughs> มันติดตรงที่มีหนามนี่แหละ
Mommy!
อ้าว แต่สามีอันเขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ไม่ได้ห้ามให้ถ่ายรูปเขา
Mommy! Mommy!
เขาก็ไม่ได้ห้ามให้ถ่ายนะคะ เขายินดีที่จะอยู่ในวิดีโอนะคะ แต่ว่าเวลาเขามันไม่ค่อยตรงกันเนาะ นี่นะคะคำถามที่อันจะตอบวันนี้นะคะ ไอ้นี่ที่กำลังหามๆนะคะ ส่วนอันนี้ที่สุกแล้วนะคะ สุกมากแล้วอันเนี้ย ส่วนอันนี้กำลังระหว่างกำลังห่ามกับ
That's a roly poly, Mommy. There's a roly poly inside here.
แต่อันชอบกินประมาณนี้นะคะ อันว่ามันอร่อยกว่า
I want you, little guy. Mom, this is a roly poly.
นี่นะคะ
Look, see? Look, this is a roly poly. Look how cute he is.
ไม่กลัวอะไรนะเราเนี่ย
He's just a little guy.
It's just little guy.
Ooh,
Uh oh.
got him.
นี่นะคะ ที่เก็บได้จากต้นนี้นะคะ
Got you, little.
ประมาณน่าจะเกือบกิโลหนึ่งได้ ถ้าเก็บหมดน่ะ น่าจะกิโลหนึ่งอะค่ะ
Now he's part of the
ต้นเนี้ย ก็อันเหลือไว้เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะคะ แต่มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันเหลือไว้แบบตื่นเช้าขึ้นมาแล้วออกมาเก็บกินอะไรเงี้ย <laughs> หรือเพื่อนมาแล้วมันเด็ดกินอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้อันขอประมาณนี้นะคะ